ปังเวอร์ ลาล่าอาร์สยามถอยรถหรูป้ายแดงทะเบียนสวยจัดคอหวยเลิฟเลย สวยและรวยมากจริงๆค่ะสำหรับนักร้องสาวอารมณ์ดี ลาล่าอาร์สยาม ที่ล่าสุดถือฤกษ์ดี จัดของขวัญชิ้นใหญ่ไฟกระพริบให้ตัวเอง เป็นรถหรูป้ายแดงสีขาวออร่า เห็นแล้วสะดุดตามากเลยทีเดียวค่ะ โดยงานนี้สาวลาล่าโพสต์ภาพรับรถคันใหม่ลงในอินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่น วันพระใหญ่สุขใจที่มีเธอกลับบ้านเรานะลูก แม่มารับแล้ว น้องสุดปัง แต่งานนี้แฟนๆแห่ส่องเลขทะเบียนใหม่ป้ายแดง ที่สาวลาล่าโพสต์ให้เห็นแบบชัดๆ ไม่ต้องเสียเวลาซูม เป็นเลข ห้าเก้าหกหนึ่ง นั่นเองค่ะ